สะสมสติกเกอร์แบบย้อนวันวานกันแบบสมัยเด็กๆหลายๆคนน่าจะเกิดทันแล้วก็หลายๆคนที่เกิดไม่ทัน แต่ละอิริยาบถของตัวสมุดสะสมสติกเกอร์เล่มนี้นะครับมันสนุกทั้งการที่เราสะสมไม่ครบเอาไปแลกของรางวัลหรือจะสะสมเพื่อเป็นคอลเลกชันของสะสมของเราเองอะไรพวกนี้ก็ได้หมดเลยแล้วแต่เรานะครับตัวละครประกอบที่ออกมาแวบๆของบางอย่างที่เราอาจจะลืมไปแล้วเขาก็ใส่มาแล้วก็มีข้อมูลมาด้วยนะครับ
BoomSteiger
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง BoomSteiger กับผม บูมนั่นเองนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวขนมข้าวโพดอบกรอบตาโอเดนย่ารสช็อกโกแลตแบบนี้ทุกกล่องแถมฟรีสติกเกอร์ดราก้อนบอลภาคเด็กนั่นเองนะครับ จะเป็นแบบสะสมสติกเกอร์ย้อนวันวานกันแบบสมัยเด็กๆหลายๆคนน่าจะเกิดทันแล้วก็หลายๆคนที่เกิดไม่ทันก็เดี๋ยวมาดูกันในคลิปนี้ว่าสมัยก่อนเขาเก็บสติกเกอร์สะสมแลกของรางวัลกันยังไงนะครับ ยกบล็อกแบบนี้ก็จะเป็น Value Set นะครับราคา หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทนะครับจะมีประกอบไปด้วยสมุดสะสมสติกเกอร์หนึ่งเล่มหน้าปกสุ่มลายนะครับแล้วก็ข้าวโพดอบกรอบตาโอเดนย่าทั้งหมด เจ็ดสิบสอง กล่อง หนึ่ง ลังโปสเตอร์ขนาด เอ สอง หนึ่ง แผ่นสุ่มลายนะครับแล้วก็แผ่นที่ระลึก หนึ่ง แผ่นใช้สำหรับสะสมสติกเกอร์สุดพิเศษนั่นเองแบบที่ หนึ่ง ก็จะเป็น Value Set แบบนี้แล้วก็รองขึ้นมาก็จะเป็น Booster Set นั่นเองราคา สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับอันนี้ก็ไม่มีพวกสมุดมีแค่ขนม ยี่สิบสี่ กล่องเนาะส่วนรุ่นเริ่มต้นก็จะเป็น Starter Set นะครับก็เหมือนกันกับ Value Set แต่ว่าได้ขนมแค่ สิบสอง กล่องนั่นเองนะครับก็เหมาะสำหรับคนที่แบบเริ่มต้นอยากเก็บแบบขำๆแล้วก็อยากจะค่อยๆอัพไปอาจจะต้องไปซื้อ Booster Set อะไรพวกนี้ที่มีแค่ขนมเนาะเพราะอันนี้ก็จะมีสมุดสำหรับสะสมเรียบร้อยแล้วนะครับก็อันนี้เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูว่า Value Set มีอะไรบ้างนะครับถ้าสั่งมาก็จะได้เป็นแบบนี้เลยกล่องแบบนี้เลยนะครับสำหรับ Value Set นะครับสีแดงผมไม่แน่ใจว่ามีกี่สีเหมือนกันนะครับบางคนก็สะสมกล่องด้วยเนาะอันนี้เป็นภาคเด็กนะครับภาคแรกของดราก้อนบอลนั่นเองนะครับด้านข้างเป็นแบบนี้ ฝั่งนี้เป็นอย่างนี้นะครับโอเค สำหรับ Value Set กับ Starter Set ก็จะได้เหมือนกันอันที่หนึ่งเป็นโปสเตอร์แบบสุ่มลายอันนี้น่าจะมีสี่แบบนะอ่าเดี๋ยวผมมาดูที่ผมได้ลายอะไรนะครับ เป็นโกคูตอนเด็กกับตอนโตนะครับ แบบนี้ขนาด เอ สอง ครับใหญ่เบิ่มๆไปใส่กรอบแล้วสวยงามมากๆชอบดราก้อนบอลอันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะผมจะบอกให้นี่โอเคต่อไปก็จะเป็นตัวเล่มสำหรับสะสมตัวสติกเกอร์นะครับนี่แบบนี้เดี๋ยวรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นเอ่อเอาไว้สะสมสติกเกอร์ชุดพิเศษก็จะมีทั้งหมดสิบแปดลายนะครับเอาไปแลกของนะที่ผมจะพูดไปหลังจากนี้แล้วกันนะครับแล้วก็จะมีพวกขนมอ่ะสิบสองกล่องย่อยนะครับราคากล่องละยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับในกล่องก็จะมีสติกเกอร์ให้ทั้งแบบวิบวับแล้วก็แบบธรรมดาสำหรับแปะตัวสมุดนะครับสำหรับถ้าใครอยากจะได้บ้างก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ description ของวิดีโอนี้นะครับเพราะว่ามันเอ่อน่าสนใจมากเลยได้ย้อนวันวานไม่ว่าจะเป็นคนที่เกิดไม่ทันหรือเป็นคนที่เคยสัมผัส บรรยากาศความรู้สึกแบบนี้มาแล้วก็ ได้ย้อนวันวานไปพร้อมๆกันนะครับถ้าซื้อตัว Starter Set นะครับก็จะได้เหมือนกันเลยโปสเตอร์เดี๋ยวมาดูว่าได้อันไหน โปสเตอร์ได้ลายเดิมนะครับนี้เดี๋ยวหาไปแลกดีกว่านะครับถ้าซื้อ Starter Set สองร้อยเก้าสิบ ก็จะได้เหมือนกันอันนี้นะครับสุ่มสี่แบบนะครับแต่ว่าผมซ้ำนะครับแล้วก็ตัวสมุดนะครับแล้วก็จะได้มาแบบนี้ตัวสมุดนะครับได้เป็นคนละลายกันกับตัว Value Set นะครับ Value Set คือนี้อันนี้สำหรับ Starter Set อันนี้สำหรับ Value Set นะครับ นี่เป็นลายนี้นะครับโอเคผมจะไว้แปะสองแบบนะครับอีกอันนึงแปะเป็นสติ๊กเกอร์เลเซอร์กับอีกแบบนึงก็แปะเป็นสติ๊กเกอร์ธรรมดานะครับโอเคอ่ะ สองฝั่งแยกไปแล้วก็เป็นเส้นทางสู่การผจญภัยของโกคูนะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับ นี่ โอเคแยกไปโอเคแล้วก็ตัวขนมนะครับเป็นรสช็อกโกแลต โอเคตัวขนมก็แบบนี้ ขนมแบบจุกๆกันไปเลยนะครับ ลายผมไม่แน่ใจมีกี่ลายเหมือนกันนะอันนี้เป็นอันที่หนึ่งเนาะเป็นชีชี่กับโกคูนะครับตัวขนมก็เป็นแบบนี้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเป็นรสช็อกโกแลตนั่นเอง แบบนี้ ขอชิมก่อน นี่นะครับ อร่อยมากเข้มข้นช็อกโกแลตสุดๆอืม อร่อยครับ รสชาติที่คุ้นเคยครับแต่ว่าผมว่าหวานกว่าตัวคาราเมลที่เคยแกะไปก่อนอันนี้นิดนึงนะครับซื้อทุกกล่องจะได้แบบนี้นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราได้อะไรบ้างชึบ นี่ครับก็จะมีสติกเกอร์ทั้งหมดแบบนี้ ตืดตืดดูที่นี่มันถึงก็ซ้ำเลย สติกเกอร์น่าจะมีวิบวับให้หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดนะครับผมขอแกะอีกแล้วกันผมไม่ชัวร์ว่า เอ่อยังไงเนาะ
A few moments later.
เท่าที่ผมดูมันจะมีสติกเกอร์ธรรมดาทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแล้วก็วิบวับสองใบนะครับเล่มนี้เราจะเป็นแปะวิบวับแล้วกันเนาะวิบวับก็ตามนี้แล้วก็อันนี้อันนี้เหมือนจะเป็นสติกเกอร์พิเศษแน่เลยเป็นเมฆนะครับเมฆเมฆสีทองนะครับโอเคยี่สิบห้าก่อนเลยนะครับเป็นเต่าของผู้เฒ่าเต่านะครับถ้าเป็นสติกเกอร์พิเศษมันจะเป็น A เนาะ ยี่สิบห้าใช่ไหมเราก็เปิดไปหน้าไปเลขยี่สิบห้าได้เลยนะครับ นี่คือความสนุกของการเล่นอะไรพวกนี้เนาะ โอเคอันนี้ ดี บี คืออะไรอ่ะ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าใช่ไหม ยี่สิบห้าเป็นอันนี้นะครับมันก็จะมี อี เอ็กซ์ ก็จะมีอยู่ตามพวกนี้ อี เอ็กซ์ สี่ นี่คือนี่พอดีเลยนะเมฆสีทองนะครับแล้วก็อันนี้เป็น เต่ายี่สิบห้าอันนี้แปะเลยเนาะเรามาสะสมอยู่แล้วนะครับนี่โอเคแปะ ตอนเด็กๆใครเคยไปแลกไหมเคยสะสมจนครบแล้วไปแลกไหมผมไม่เคยแลกเลยนะผมเสียดาย <laughs> ผมเสียดายตัว สติกเกอร์มันอะอ่ะโอเคอันนี้เป็น อี เอ็กซ์ สี่ นะครับเป็นเมฆตรงนี้โอเคอ่ะแปะ แปะเบี้ยวบ้างอะไรบ้าง แล้วก็เบี้ยวจริงๆด้วยนะช่างมันเถอะ นี่นะครับมันก็เป็นเสน่ห์ของการ การแปะนะเบี้ยวนิดนึงนะ <laughs> โอเคต่อไปวิบวับมันมีอีกแปะสนุกมากโอเคต่อไปนะครับเราก็หาเลข อันนี้มันหลังๆแล้วอันนี้แรกๆก่อนแปดสิบเก้าอันนี้เลขแบบหลักเดียวโอเคเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสามแล้วก็เปิดหาเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสามคือนี้ มันก็เบี้ยวนิดนิด จริงๆมันก็ไม่ควรจะแปะให้เบี้ยวครับโอเคต่อไปอันนี้เป็นแปดสิบหกเดี๋ยวอันนี้ผมจะแปะเฉพาะวิบวับนะครับธรรมดาเดี๋ยวไปแปะอีกเล่มหนึ่งนะครับเช็คเพื่อความชัวร์แล้วก็แปะไปได้เลยนะครับ โอ้ย ไม่ไม่ไม่ ประมาณนี้แล้วก็อันนี้เป็น ร้อยกว่าและร้อยสามสาม แต่ซื้อเขาทำมาดีนะจริงๆแล้วแปะง่าย โอเคก็ประมาณนี้แล้วกัน นี่ครับเขาจะบอกอยู่ท่านคารินนะครับแมวแมวคารินผู้เสพที่อยู่ในร่างของแมวอายุแปดร้อยปีผู้อยู่บนยอดหอคอยคารินนะครับหากโกคูต้องการดื่มน้ำอมฤตต้องแย่งขวดน้ำจากคารินเท่านั้น อะไรพวกนี้ก็จะเป็น detail ที่อยู่ในการ์ตูนนะโอเคอันนี้เป็นสองสี่เจ็ดนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเอาเฉพาะตัวสติ๊กเกอร์วิบวับก่อนไหมอ่ะเดี๋ยวแกะต่อก่อน ขนมอร่อยนะใครชอบกินแบบรสช็อกโกแลตแบบเข้มข้นเข้มข้นก็จัดไปนะครับ นี่ครับมันมีพวก ลูกแก้วมังกรเนี่ย ดี บี เจ็ด น่าจะเป็นแบบอยู่ตัวแบบพิเศษหน่อยเนาะอยู่หน้าๆแต่เราจะแปะแค่วิบวับเนาะวิบวับก็จะเป็นสามสิบสองโอเคไปหน้าๆเลยนะครับ นี่คือความสนุกของการมาแกะนะครับแต่น่าจะเก็บเหนื่อยนะ <laughs> ดูเลย สามสิบสอง สามสิบสองคืออันนี้ เรามาอยู่ในยุคของดิจิตอลนะครับผมว่ามันก็เป็นความคลาสสิกอย่างหนึ่งครับกับการทำอะไรแบบนี้เนาะ ต่อไปสองร้อยสี่สิบห้านะครับหลังๆเลย เดี๋ยวผมต้องแกะ เยอะๆสักหน่อยอยากรู้ว่าเราจะมันจะครบไหมมันจะขาดอะไรไหมเดี๋ยวไปหาแลกในกลุ่มน่าจะได้อยู่เนาะ เบี้ยวไปแล้วโอเคอันนี้เป็นตัวอะไรเทนชินฮังและเจ้าซื่อนะครับที่เป็นผีเดี๋ยวผมจะลองแกะ ทั้งหมดแล้วลองแบบ ติดๆดูนะครับว่าจะครบไหมนะสำหรับ Value Set ไม่รู้จะแกะหมดหรือเปล่านะครับ โอเคหลังจากแกะเมื่อกี้ไปนะครับก็เจอแบบเป็นเศษๆเยอะแยะมากมายนี่ผมแปะไปแล้วเนาะถ้าเป็นสติกเกอร์วิบวับด้านหลังจะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นสติกเกอร์ทั่วไปด้านหลังจะเป็นสีเหลืองแบบนี้ อันนี้เป็นเล่มสติกเกอร์ธรรมดาของผมนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู คือยังห่างไกลกับคำว่าครบมากเลยแต่ผมชอบความตั้งใจของทางโอเดนย่าเขามากที่เขาทำออกมาสำหรับซีรีส์นี้เลยผมชอบมากๆรู้เลยว่าเขาทำงานหนักมากนะครับคือแต่ละแต่ละหน้าแต่ละอริยบทของตัวสมุดสะสมสติกเกอร์เล่มนี้นะครับเปิดมาหน้าแรกก็จะเป็นแบบตรงเนี้ยไอเทมเนี้ยเป็น Red Dragon อุปกรณ์ที่คิดค้นโดยบูมาที่สามารถจับเพื่อนำทางไปหาดราก้อนบอลได้ detail ต่างๆเปิดมาก็เจอแบบดราก้อนบอลคือลูกแก้วพิเศษเจ็ดลูกที่มีสัญลักษณ์รูปดาวตั้งแต่หนึ่งถึงเจ็ดตรงกลางลูกแก้วตามคำทำนายไว้ว่าผู้ใดที่สามารถเก็บรวบรวมลูกแก้วครบเจ็ดลูกก็ขอพรเทพเจ้ามังกรอะไรอันนี้ก็เป็นรูปของเทพเจ้ามังกรแหละมันจะไล่ detail ไปนะครับจุดเริ่มต้นการผจญภัยไม่ที่สุดในพวกนี้ผมยังไม่ได้แปะนะเพราะว่ายังไม่เจอสติกเกอร์แล้วก็จะมีแบบไอเทมแคปซูลอุปกรณ์สารพัดประโยชน์นู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็จะมีกระบองวิเศษอันนี้จะเป็นกระบองวิเศษเนาะเนี่ยแบบเนี้ยคือผมชอบความใส่ใจของตัวที่เขาทำซีรีส์นี้เข้ามาเลยนะคือไม่ใช่แค่มีโกคูแค่ตรงนี้นะด้านในก็จะมีแบบเหมือนไล่ไปตาม อี พี ของ เอ่อการดูอนิเมะหรือการอ่านมังงะของเรื่องดราก้อนบอลอะไรแบบนี้นะครับ พวกอันนี้มันจะเป็น อี เอ็กซ์ นะมันจะหายากนิดนึงนะครับอย่างอันเมื่อกี้ผมยังไม่ได้แปะจะเป็น ดี บี เจ็ด ผมยังไม่ได้ให้ดูเนาะอันเนี้ยผมแกะมาแพ็คหนึ่งได้มาอันหนึ่งนะเป็นลูกแก้วมังกรกี่ลูกเนี่ย เจ็ดลูกเลยเนาะเนี่ย ดี บี เจ็ด เดี๋ยวผมลองแปะให้ดูเลยก็ได้ นี่ครับ ดี บี เจ็ด อยู่ตรงนี้ ก็แกะมาจากตรงกลางได้เลยนะครับคือผมอะสะสมอยู่แล้วผมไม่ซีเรียสนะครับว่าจะต้องเก็บยังไม่แปะเอ้ยอย่าเพิ่งแปะอะไรเงี้ยผมแปะเลยชอบอะไรคงหาไปแปะให้เรียบร้อยเนาะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะมาแปะให้เยอะที่สุดนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาให้ดูว่า ทั้งหมดที่ผมแกะมาผม ขาดไปไหนบ้างคือตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะคัดอีกทีหนึ่งนะว่ามันมันมีเลขอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะเออเอาไปแลกกับทุกคนนะเออมันสนุกมากเลยนะใครยิ่งเป็น เอฟ ซี ของเรื่องดราก้อนบอลนี่คือมันสนุกทั้งการที่เราสะสมไม่ครบเอาไปแลกของรางวัลหรือจะสะสมเพื่อเป็นคอลเลกชันของสะสมของเราเองอะไรพวกนี้ก็ได้หมดเลยแล้วแต่เรานะครับคือปกติแล้วถ้าจะซื้อก็ผมแนะนำเป็น starter หนึ่งหนึ่งละกันแล้วก็ value set ที่เป็นยกลังใหญ่แบบนั้นที่เจ็ดสิบสองกล่องอ่ะเออเอามา ลองมาเล่นดูได้หรือจะเริ่มแค่ starter set ก่อนก็ได้เพราะ starter set ก็คือเหมือนที่ผมแกะไปใน คลิปนี้เลยนะครับทั้งหมดที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้ก็คือทั้งหมดของ starter set ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าเล่มก็จะได้เล่มเดียวโปสเตอร์ไอ้ที่ซ้ำเดี๋ยวผมเดี๋ยวคงไปหาแจกทุกคนละกันนะครับเผื่ออยากจะได้กันเนาะเป็นโปสเตอร์ที่ถูกลิขสิทธิ์ผมอะถ้าใครติดตามช่องมานานจะรู้ว่าผมชอบโปสเตอร์มากผมชอบเก็บโปสเตอร์มากกว่าพวกมังงะหรือหนังสือการ์ตูนอะไรพวกนี้อีกนะครับมันสวยอะเอามาแปะห้องแต่งห้องนี้มันมันเป็นอะไรที่ดีมากๆยิ่งเป็นของถูกลิขสิทธิ์แบบนี้ด้วยนะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้มีคลิปพรีวิวรีวิวแบบนี้กันให้ดูเรื่อยๆเลยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ โอเคหลังจากที่ผ่านมาแล้วสัปดาห์หนึ่งนะครับผมก็ทยอยแกะตัว Value Set ที่เป็น เจ็ดสิบสอง กล่องนะหกแพ็คนะครับคือแกะมันมากสนุกมากนะสติ๊กเกอร์ธรรมดามีหกชิ้นสติ๊กเกอร์วิบวับมีสองชิ้นในหนึ่งกล่องย่อยนะครับเออแล้วก็เออผมแยกเป็นสองเล่มเนาะเล่มหนึ่งเป็นวิบวับกับเล่มหนึ่งเป็นธรรมดาเนาะให้ดูนะครับอย่างดราก้อนบอลเนี่ยผมผมมีแค่สามลูกก็คือหนึ่ง สี่ดาวและเจ็ดดาวนะครับตามนี้ แล้วก็ผมชอบความตั้งใจของทางโอเนย่ามากที่ทำตัวสมุดเล่มนี้มาผมพูดไปต้นคลิปแล้วเนาะแต่นี่คือความรู้สึกของผมจริงๆก็คือผมชอบมากๆเพราะว่าแต่ละตัวละครนะไม่ใช่แค่มีตัวหลักด้วยนะตัวละครประกอบที่ออกมาแวบๆของบางอย่างที่เราอาจจะลืมไปแล้วเขาก็ใส่มาแล้วก็มีข้อมูลมาด้วยนะครับแบบแปลไทยมาอย่างดีเลยนะอย่างตัวเนี้ยดราก้อนบอลผมก็ขาดตัวหนึ่งขาดเลขสองขาดตรงหัวซะด้วย แล้วก็ฝั่งนี้เป็นพวกบูมาพวกอะไรนะครับนี่แบบนี้จุดเริ่มต้นเลยอันนี้นะครับจุดเริ่มต้นการผจญภัยไม่สิ้นสุดมันก็จะมี detail มีอะไรนะครับอยากให้ทุกคนที่ชอบดราก้อนบอลไปสัมผัสนะครับไปซื้อแบบเริ่มต้นที่ Starter Set ก็ได้นะมันจะได้เล่มมาด้วยเนาะแล้วก็เนี่ยอย่างเซียนเต่าท่านผู้เฒ่ามุเทนโรชิอันนี้ผมก็ครบ พร้อมพี่เต่านี่นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นตัวละครศัตรูสู่พวกพ้องอันนี้ก็จะเป็นศัตรูก่อน ที่จะมาเป็นฝั่งเดียวกันเนาะกับพวกโกคูนะครับอันนี้ก็เป็นราชาปีศาจวัวจีจี้กับโกคูขี่เมฆสีทองอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นี่นะครับอันนี้ก็ขาดบ้างครบบ้างนะครับแล้วก็ไอ้ฝั่งนี้ลิงของโกคูผมก็ครบนี้นะครับใบไหนที่ขาดแล้วมีซ้ำเยอะก็มาแลกๆกันได้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอะไรนะชื่ออะไรนะลันจิสาวน้อยสองบุคลิกนะครับ นี่อันนี้ขาดเจ็ดสิบเก้านะแต่เหมือนวิบับผมจะครบแล้วก็ฝั่งนี้ศึกชิงเจ้ายุทธภพครั้งที่ยี่สิบเอ็ดนะครับโกคูคุริลินแล้วก็ผู้เฒ่าเต่านี่ขาดใบหนึ่ง นี่นะครับ อันนี้ครบขาดบ้างอะไรบ้างมันคือความสนุกของการเก็บสติกเกอร์นะอันนี้เป็นแบบฝั่งพวกตัวประกอบตัวออกมาเว็บๆอะไรอย่างนี้ก็มีเห็นไหม เขาใส่มาครบผมก็แปะเกือบครบอยู่นี่อันนี้ขาดหนึ่งหนึ่งแปด หนึ่งสองศูนย์แล้วก็ อี เอ็กซ์ เจ็ด นะครับตัวนี้ผมลืมละผู้พันไวโอเลตเนี่ยผู้หญิงคนเนี้ยจำไม่ได้ ออกมาตอนไหนใครจำได้บ้างนะครับแล้วก็ไอ้ท่านคารินที่อยู่บน หอคอยอ่ะเออนี่นะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นพวก item ต่างๆนะครับ แบบนี้ผมก็ขาดเยอะอยู่เอ่อย้ำช้าอันนี้ก็มีแค่สองอันอย่างฝั่งนี้ก็ประมาณนี้ราชาพิโกโลขาดหนึ่งแปดหก หนึ่งแปดเจ็ด นี่แบบนี้นะครับก็ไปสัมผัสกันได้ผมอยากให้ทุกคนไปสัมผัสนะเริ่มต้นที่ Starter Set ก็พอนี่ก็ไม่มีอะไรนะมันเป็น detail ดราก้อนบอลภาคเด็กผมคิดว่ามันน่าจะมี part ต่อนะแล้วก็หน้าหลังนะครับเป็นแบบดับไฟบรรลัยกันในยมโลกอะไรต่างๆนานา สำหรับล็อตที่ผมได้มาเป็นล็อตตามนี้เลยนะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวเอาวิบวับให้ดูด้วยนะครับวิบวับกับธรรมดาผมต่างกันไม่เยอะวิบวับผมมีสองอันได้มาสองใบนะในหนึ่งหลังก็คือหนึ่งดาวกับสามดาวนั่นเองแบบนี้ แล้วก็น่าจะน่าจะคล้ายๆกันแต่ว่าอย่างรันจิผมได้ครบเลยนี่สองสองตัวเลยทั้ง ร่างปกติแล้วก็ร่างโหดนะครับนี่ นี่ นะครับผมไม่น่ามีอะไรแล้วเนาะก็พอๆกันสนุกดีนะไอ้สติกเกอร์วิวับยังครบซะอย่างนั้นพระเจ้าความดีและความชั่วพิโกโล นี่ครบเฉยเลย <laughs> บางอันแหว่งแบบแหว่งเยอะมากเนี่ยอย่างนี้ดูดิด้านหลังผมไม่ได้เลย <laughs> หนึ่งหลังโอเคก็ประมาณนี้แล้วก็สติกเกอร์ที่ซ้ำนะครับก็จะมีเอ่อหนึ่งดาวธรรมดาอันนี้ใครอยากแลกก็ ลองทักมาได้ว่าผมขาดไปไหนนะครับแล้วก็อันนี้เป็น อี เอ็กซ์ ห้า อี เอ็กซ์ ห้า คือสัญลักษณ์ของราชาปีศาจวัวอันนี้ผมก็ซ้ำนะครับอันนี้ซ้ำนะครับทักมาแลกกันได้เนาะ แล้วก็เอ่อมีสติกเกอร์อันนึงที่มีมีประเด็นอยู่นะครับ อี เอ็กซ์ แปด อ่ะอันนี้มันเขียนว่า อี เอ็กซ์ แปด เห็นไหม จริงๆมันเขียน อี เอ็กซ์ แปด นะแต่ อี เอ็กซ์ แปด จริงๆแล้วมันคือถั่วเซียนนะครับ นี่ แต่จริงๆแล้วอันนี้ต้องไปแปะที่ อี เอ็กซ์ สิบเอ็ด นะครับตามนี้ เห็นไหมเป็นรูปเดียวกันอันนี้ผมลองเทียบแล้ว อันนี้ผมต้องไปแปะที่ อี เอ็กซ์ สิบเอ็ด นะครับเดี๋ยวแปะไปเลยละกันคือเวลาแปะก็ดูรูปดีๆว่ามันถูกหรือเปล่านะแต่ผมคิดว่าน่าจะมีมีแค่อันนี้แหละที่มันเลขมันผิดกันอยู่เนาะนี่นะครับไออัน อี เอ็กซ์ แปด ไปแปะที่ อี เอ็กซ์ สิบเอ็ด นะแบบนี้ แล้วอันนี้ก็เป็นสติกเกอร์พิเศษที่ผมแกะได้นะครับก็คือที่เอามาแปะในสมุดสะสมอันนี้นั่นเองนะครับมันจะเขียนว่า เอ สิบหก แบบนี้นี่ได้มาหนึ่งอันนะครับเดี๋ยวแปะเลยจะไม่แปะก็ได้บางคนก็ก็สะสมแบบเฉยๆอะแต่ผมแปะนะครับเราเอามาสะสมในเล่มเนาะผมว่าเก็บในเล่มมันก็เฟี้ยวดีนะครับนี่นะครับแปะแล้วได้มาหนึ่งอันนะครับสำหรับ Value Set เอ สิบหก นั่นเองก็มีรอยพอดีนะครับเดี๋ยวผมจะไล่รางวัลให้ดูนะครับว่ารางวัลแต่ละอันมีอะไรบ้างนะครับสำหรับสะสมสติกเกอร์ เอ หนึ่ง ถึง สิบแปด นะครับครบทั้งสิบแปดใบก็จะได้รับฟรีกรอบอะคริลิกโอเดนยาซิลเวอร์ดราก้อนบอลนะครับลิขสิทธิ์แท้จำนวนหนึ่งชิ้นสำหรับใส่การ์ดชุด Secret Power Card บวก Special Card อีกสองใบโอเคแล้วก็สำหรับรางวัลนะครับสมุดสะสมสติกเกอร์ธรรมดาครบหนึ่งเล่มก็จะได้ชุดการ์ดโอเดนยาดราก้อนบอลแบบพิเศษพร้อมแผ่นที่ระลึกรุ่นโอเดนยาดราก้อนบอล Power Card Collection เลือกได้หนึ่งชุดจำนวนการ์ดชุดละห้าใบจากจำนวนสามแบบนะครับก็คือเลือกได้ A B C นั่นเองตามนี้สะสมสติกเกอร์ธรรมดาครบหกเล่มหรือสะสมสติกเกอร์เลเซอร์ไอวิบวับแบบเมื่อกี้ครบสองเล่มนะครับแลกฟรีกรอบอะคริลิกดราก้อนบอลลิขสิทธิ์แท้จำนวนหนึ่งชิ้นสำหรับใส่การ์ดชุดโอเดนยาดราก้อนบอล Power Card Collection พร้อมรับการ์ดพิเศษ Special Rare อีกหนึ่งใบนั่นเองนะครับแล้วก็สะสมครบสามสิบเล่มแบบธรรมดานะหรือสะสมสมุดสติกเกอร์เลเซอร์ครบสิบเล่มแลกฟรีกรอบอะคริลิกดราก้อนบอลสีทองกรอบมังกรประดับไฟ แอล อี ดี ด้วยลิขสิทธิ์แท้จำนวนหนึ่งชิ้นสำหรับใส่การ์ดชุดโอเดนยาดราก้อนบอล Power Card Collection พร้อมรับการ์ดพิเศษ Special Rare Card จำนวนสองใบประมาณนี้รางวัลนะครับอันนี้ก็เป็น แบบที่ผมอ่านไปให้ฟังเมื่อกี้นะครับอยู่ในนี้อยู่ในตัวเล่มอยู่แล้วนะครับรายละเอียดมีไปรับของไปรับเอาไปแลกด้วยตัวเองได้ที่บริษัทกับส่งไปรษณีย์ไปแลกก็ได้เช่นกันนะครับผมประมาณนี้ถ้ามีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถ คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับเดี๋ยวผมจะไปถามทางบริษัทให้นะว่าข้อมูลมันประมาณไหนยังไงนะครับแล้วก็ที่ผมแกะมาทั้งหมดนะครับเจ็ดสิบสองกล่องอันนี้คือสติ๊กเกอร์ที่ซ้ำครับลองดู อันนี้เยอะมากใครหาเลขไหนอยู่ลองทักมาคุยทักมาแลกกันได้นะเผื่อจะมีโอกาสได้แลกได้เทรดกันนะครับเอ่อต้องขอบคุณบริษัท เอส พี อาร์ Food แล้วก็ทางพี่แซมโอนิยาไว้ด้วยนะครับที่ส่งมาให้ช่อง BoomSteiger รีวิวอันนี้ผมต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ แต่ต้องไปหาให้ครบสัญญาว่าถ้าผมเก็บครบจริงๆแล้วเดี๋ยวผมจะมาเอาให้ทุกคนมาดูอีกทีหนึ่งนะว่าเอ้ยครบแล้วเป็นยังไงบ้างจะไปแลกไหมคือผมมาเป็นคนอย่างที่ผมพูดไปตอนแรกคือตอนเด็กๆอ่ะผมเคยเก็บครบแต่มันเด็กมากนะครับตอนนั้นผมเสียดายตัวสติกเกอร์แล้วก็ไม่ได้แลกไปไม่ได้เอาไปแลกอ่ะแต่ว่าตัวผมเองผมจำไม่ได้แล้วว่าเป็นขนมอะไรของเล่นอะไรนะครับ <laughs> ประมาณนี้ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ